สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube นะคะ วันนี้กลับมาพบกับเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคย และเราห่างหายไปนานนะคะ กับการอัปเดตสต็อกรถเล็ก ก็หยิบมาให้คุณลูกค้ารีวิวกันแบบตัวต่อตัวฟันต่อฟันไปเลยนะคะ ทั้งหมดนี้เราหยิบมา 4 คันคนละสีกันเลยนะคะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ 2 คันนะคะ เป็นเก๋ง4ประตูนั่นเองนะคะ มิตซูบิชิ แอททราจเริ่มจากคันนี้กันเลยดีกว่า ตัวนี้สีขาวตัวรถเป็นรถเดิมๆจากโรงงาน สังเกตดูกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำแต่เนี้ยน่าจะลูกค้าเก่าเขาชอบแนวสปอร์ตก็เลยจัดสีดำมาให้ทั้งแถบเลยนะคะ ก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานสำหรับตัวนี้ราคา 349,000 บาทปี 2019 แล้วที่สำคัญ เลขไมล์แค่ 78,000 เท่านั้นนะคะ ภาษีพรบขาดเราจัดการต่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ และตัวนี้เนี่ยเป็นล้ออลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชี้ให้ดูเลยว่ารถปีใหม่แล้วเป็นยางของ Maxxis วิ่งง่ายนุ่มด้วยนะคะ ตัวนี้อ่ะถัดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็สำหรับตัว มิตซูบิชิ ตัวนี้เขาจะเป็นขวัญใจในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ผ่อนสบายทั้งหมดนี้ที่เราหยิบมาให้ก็ผ่อนแค่ประมาณ 4-5,000 บาททุกคันเลยนะคะ วนมาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวด้านหลัง โอ้โห ออปชั่นเขาเหนือจริงๆอ่ะแค่กระจกดูสิ กระจกไล่ฝ้าใส่มาให้ด้วยนะคะ ก็เวลาฝนตกอะไรข้างหลังเนี่ยจะมองเห็นเด่นชัดมากเลย ยกเว้นแค่น้ำฝนลงมาอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้แอททาเล่นลวดลายของความเป็นโครเมียมนิดนึงนะ เพราะว่าให้มันดูสวยแล้วก็ดูหรูหรา เปิดมาปุ๊บโหตรงเตงเลยอะ <laughs> ชอบอ่ะเปิดง่ายแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากลึกมาก ดูนี่ คือเป็นรถเล็กก็จริงแต่สามารถอำนวยความสะดวกให้เราได้เยอะมาก จักรยานเล็กๆเนี่ยพับได้เลยนะคะ ก็ ท่องเที่ยวได้เลย ก็ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์มีครบเหมือนกัน เพราะว่าประแจจะอยู่ตรงโซนด้านในนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดคันไหนไม่มีเราก็เอามาใส่ให้ทุกคันแน่นอน เพราะฉะนั้นมั่นใจเลย ก็เดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อดีกว่าค่ะ สำหรับด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็คือกว้างมาก แล้วภายในเนี่ยเป็นเบาะดำเบาะผ้าด้วยนะคะ นี่ไม่ร้อนด้วย เหมือนกับเรามารีวิวแบบนี้ใช่ไหมแดดร้อนๆเข้ามาปุ๊บ คือถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ยมันจะแบบร้อนๆนิดนึง แต่เบาะผ้าเนี่ยคือดีนะ เอาจริงๆมันก็แต่ละคันมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน แต่อันนี้คือเราจะบอกข้อดีของการมีรถอีโคคาร์เล็กๆแบบนี้ เพราะว่าออปชั่นมันโคตรของโคตรคุ้มเลย มี ที่วางแขนใส่แก้วน้ำกาแฟอะไรได้2เลยนะคะ2ช่อง หมอนรองคอให้มาครบแล้วระบบ safety ความปลอดภัยเนี่ยก็ให้มาด้วยกัน3เส้นนะคะ ก็ปลอดภัยดีมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมออปชันด้านหน้าต่อกันดีกว่า ปึ๊บอ่ะถัดมานั่งตำแหน่งของ คุณผู้หญิงที่แบบนั่งสะดวกสบายอย่างเรานะคะ เมื่อกี้เห็นไหมเวลาเดินเข้ามาปุ๊บหัวก็จะไม่ชนกับตรงนี้คือเขาทำประตูมายกมาให้อย่างดีเลยแหละ มิตซูบิชิ มิราจ แอททาจของเขาเนี่ย อุปกรณ์ออปชั่นของเขาต่างๆก็คือดีเลิศยกให้เขาเลย และตัวนี้โอ้โหราคาแค่ 349,000 บาท แต่เขาให้ออปชั่นมันเหนือมากพี่ ตัวนี้เป็นตัว 1.2 GLX นะคะ ก็คือตัวเริ่มต้นของ แอททาจของเขาเลย ก็มาทั้งปุ่ม ปรับโหมด สามารถเลือกโหมดต่างๆได้ หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธวางสายรับสายได้หมดเลย เลขไมล์ก็ให้ดูกันที่เรือนจอชัดๆเลยว่าแค่ 70,000 กว่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ อยากได้รถคันนี้ก็รีบจองมาง่ายๆเลยนะคะ พี่ขอย้ำเลยว่า 999 บาท ได้รถแบบนี้ไปเลย และถัดมาที่คันที่ 2 นะคะของ Mitsubishi Attrage ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1.2 GLX เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าป้ายแดงเนี่ยราคาถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะคะ แต่ตัวนี้ของเราปี 2018 ได้ราคา 339,000 บาทเท่านั้น และมาพร้อมกับออปชั่นเหนือราคาจริงๆนะคะอ่ะอันดับแรกเลยที่อยากนำเสนอนะคะ โอ้โห กระจังหน้าโครเมียมแล้วตัดกับสีบรอนซ์น่ะคือดูดีให้ความแบบสปอร์ตแล้วดูดีอ่ะคือชอบดีไซน์การออกแบบของ Mitsubishi ของเขาเนาะเพราะว่าเขาจะใส่มาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยคือกระจังหน้าเนี่ยถ้าสังเกตดูว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนกัน มันแล้วแต่เนาะแล้วแต่ความชอบด้วย ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบหน้าดำก็ไปสีขาว ลูกค้าชอบหน้าโครเมียมก็มาสีเทาดำได้เลยนะคะ ก็เคาะให้ดูนะทุกคันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมา ยางของเราเนี่ยทั้ง4เส้นก็เป็นยางแม็กซีดปีใหม่แกะกล่องให้ไปเลย ขนาดยางเนี่ย ขอบ 14 นิ้วนะคะ ตัวนี้พิเศษสุดก็แถมคิ้วกันศาสตร์ให้ซ้ายขวาหน้าหลังแถมจัดเต็มให้เลยนะคะ อ่ะ ฉีกให้ดูกันทุกคันเลยข้าง <laughs> คันละข้างนะคะ ก็นี่เม็ดอาร์ตแต้มสีโอ้โหเรียงเรียงสวยๆทุกจุดแน่นอน เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อรถไปเนี่ยไม่ผิดหวัง ส่วนมากเราจะขายแบบออนไลน์อ่ะ 90-95% อ่ะขายต่างจังหวัดแท้ส่วนมากเลย walk in มาหน้าร้านเนี่ยคือน้อยมากอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกค้ามั่นใจในตัวเสรีไทยของเรานั่นเองนะคะอ่ะถัดมาที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังโลโก้แปะอยู่แอททาจก็เล่นโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ ก็ชอบเอากุญแจมาเสียบได้นะ นี่เอากุญแจมาเสียบได้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาระบบไฟต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกติทุกคันแน่นอน ก็พามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวด้านหลังเนี่ยลูกค้าสามารถดูได้นะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน โอ้โหเช็ดมาอย่างสวยเลยพี่ นี่ให้ดูว่าเม็ดอาร์ตทุกจุดเนี่ยคืออยู่ตำแหน่งเดียวกันคือครบเลย ถ้าเกิดว่าอยู่2ก็เรียงไปเลย มันจะมาเป็นคู่แบบนี้นะคะนี่ กลมๆเลยแบบนี้ลีลีอันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าโดนชนมาเนี่ยมันจะมีรอยแงะงัดอยู่ตรงฝากระโปรงหลังนะคะ หรือลูกค้ากดซิลิโคนแบบนี้ให้เป็นรอยเล็บกดไปได้เลยพี่นี่ ถ้าเกิดว่าเล็บเรากดได้คือเล็บเนี่ยเป็นเล็บที่นิ่มมากนะเห็นไหมยังกดลงเลยนั่นก็คือรถเดิมๆซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานแน่นอน ข้างหลังอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นแม่แรงประแจต่างๆ ก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมเลย นี่ พี่สังเกตดูตรงนี้นะนี่ไม่มีชนหนักมาเลย ไม่มีชนมาซะด้วยซ้ำโอ้โหเม็ดอาร์ตเรียงสวยแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปชมมิราจตัวเก๋ของเรากันบ้าง เดี๋ยวถัดมาอีกคันนึงนะคะ ก็อยากพามาชมความแตกต่างระหว่าง มิซซูบิชิ มิราจและก็ มิซซูบิชิ แอททราจนะคะ ตัวนี้เก๋งแฮชแบ็กตัวนี้เก๋ง4ประตูนะคะ5ประตูกับ4ประตูแตกต่างกันยังไงมาชม ก็ body ต่างๆเนี่ยคือเครื่องยนต์เนี่ยบอกไว้เลยว่าเขาเครื่องยนต์ 1.2 กันอยู่แล้วแต่ต่างแค่ body นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบว่าชอบแนวมินิคูเปอร์หรือว่าจะชอบแนวเก๋งเก็บของนู่นนี่นั่นต่างๆ ได้เยอะนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากและเลขไมล์อ่ะแค่ 18,000 เท่านั้น สวยจริงๆโอ้โห ไม่รีวิวไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> นี่ให้สเกิร์ตมารอบคันน่ะ คิดดูอ่ะสเกิร์ตตัดกับสีดำแดงแล้วแบบตัวรถเป็นสีบรอนซ์น่ะ สวยสวยจริงๆนะคะ ก็เล่นโครเมียมมาให้หมดเลยนะ ตัวกระจังหน้าช่องระบายอากาศของเขาเนี่ยจะใส่มาให้เยอะมากๆจริงๆนะคะ รถเป็นรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม และที่สำคัญตัวนี้เป็นปี 2018 กับราคาเริ่มต้นแค่ 329,000 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้ผ่อนแค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นพี่ แล้วมาชมด้านข้างกันบ้างสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยเห็นไหมสีเดียวกันแต่ลองเปรียบเทียบกันดู ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกด้วยนะคะ กระจกซ้ายขวาก็ใส่มาให้ แล้วถัดลงมานิดนึง โอ้โห อันนี้เขาน่าจะตกแต่งแบบโครเมียมเพิ่มเติมให้มันดูดีไซน์ลุคเท่ๆนิดนึงนะคะ ก็ ซ้ายขวากระจกซ้ายขวาใส่กันสาดมาให้หมดเลยนะคะ แล้วเบ้าจับก็เหมือนกันนะ ซ้ายขวานี่ แอททราจมิราจก็มือเปิดเหมือนกันเลยนะคะ แต่ถัดมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตัวนี้เนี่ยช่วงตูดเนี่ยเขาจะสั้น เพราะตัวนี้เขาจะเป็นแฮชแบ็กสำหรับลูกค้าที่แบบ อยากขับไปตลาดหรือว่าขับชิลๆนะคะ จอดง่ายมาก โอ้โห เข้านอกออกซอยต่างๆ คือง่ายอ่ะ ง่ายจริงๆอ่ะ แล้วนี่ใส่พวกสปอยเลอร์ คือจัดเต็มชุดใหญ่มาให้เลยอ่ะ สวยๆ สวยๆปึ๊บ นี่ ยางปัดน้ำฝนยังไม่เสื่อม ถ้าเกิดว่าเสื่อมเราก็เปลี่ยนมาให้ 5 ประตูก็แค่เปิดแบบนี้ พับเบาะได้ด้วยเห็นไหม ถ้า4ประตูอ่ะเขาจะพับเบาะไม่ได้ เพราะว่าเขาจะปิดกั้นไว้เลยตรงเนี้ย แต่อันเนี้ยคือถอดได้หมดนะพี่ นี่ ถอดได้หมด ถ้าเกิดว่าเราไปไหนต่างจังหวัดก็อยากปิกนิกก็ถอดวางของเก็บอะไรไว้ได้ ถ้าเราอยากเอาเบาะขึ้นมาปุ๊บ แค่ดึงมาง่ายๆ เบาะตัวนี้แยกพับคู่ได้เลยนะ ก็ชอบอ่ะ มีถาดรองอะไรให้ด้วยมาครบเลย โอ้โห มิลาดนี่อุปกรณ์ขันล้อประแจต่างๆบล็อกขันล้อนี่ใส่มาให้ โอ้โห กี่ชั้นแล้วเนี่ย นี่ กว่าจะถึงล้อยางสแปร์หลายชั้นมากอ่ะ คือออปชั่นเขาดีจริงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวหาว่าโม้ไปชมภายในกันเลยดีกว่า ปึ๊บ เข้ามานั่งตำแหน่งของ คนสวยๆที่เขานั่งกันนะคะ นี่ขามันติดใช่ไหม ปรับลงด้านล่างได้ปึ๊บ โอ้โห เลื่อนได้ยาวมากอ่ะ ยืดขาได้ยาวอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราเมื่อยเดินทางไกลๆเนี่ย สบายเลยแหละนะคันนี้ ออปชั่นเขาก็ใส่มาให้เหมือนกัน แล้วอย่างที่บอกตอนแรกเลยว่าเลขไมล์แค่ 18,000 เท่านั้นจริงๆนะคะ หน้าจอเขาก็ใส่แบบ touch screen ระบบสัมผัสอะไรมาให้ ก็เราสามารถปรับเสียบ USB อะไรปรับโหมดได้หมดเลยนะคะ ก็ถัดลงมาที่แอร์ก็มี 4 ระดับด้วยกันนี่ อยากเย็นแค่ไหนก็ปรับไปได้เลยนะคะ ของเรามี book service ให้ทุกคันแน่นอนนะคะ ไม่ต้องถามหาเราจัดไปให้ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ตัวนี้ขับง่ายมาก ขับง่ายมากเพราะว่าเป็นรถเล็กด้วย แล้วก็ ประหยัดน้ำมันอัตราการเปลืองเนี่ยโหน่าใช้อ่ะถ้าเป็นคันนี้เนาะแล้วเบาะตัวนี้คือมันทำมาแบบ ยกขึ้นมาสูงๆนิดนึงเห็นไหม มันไม่ได้แคบนะ เป็นรถเล็กก็จริง แต่เบาะเขาให้มาแบบใหญ่มาก แล้วดูหมอนรองคอ โห สูง160กว่ายังหมอนรองคอยังไม่ถึงหัวตรงนี้เลย เห็นไหม ก็คือดีอ่ะ ดีมากๆนะคะสำหรับรถ มิตซูบิชิ มิราจตัวเล็กแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมอีกสีหนึ่งนะคะ สีเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดแน่นอน และสำหรับอีกคันหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าสีแบบโอ้โห สวยๆ น่ารักน่ารักต้องเป็นคันนี้เลย ราคาพิเศษด้วยเขาจัดราคามาแค่ 289,000 บาท ปี 2017 ของเราเนี่ยรถทุกคันแปะอยู่มีสคบให้เห็นเลย เวลาลูกค้าเดินเข้ามาดูรถหน้าร้านเนี่ย ก็คือบอกไม่ว่าจะเป็นปี ตัวถังห้องเครื่องต่างๆ เลขทะเบียนแจ้งมาหมดเลยนะคะนี่ คือมันสำคัญนะสำหรับการจดทะเบียนรถมือสองแบบนี้นะคะอ่ะเข้าเรื่องรถกันต่อดีกว่า ตัวนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสีแดงไวน์อะไรประมาณนั้นนะคะ เชียด สวยๆนั่นเอง อยากได้น้องก็รีบจับจองกันเข้ามาได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราพามาชมรอบคันกันต่อดีกว่า ตัวน้องเนี่ยโอ้โห ดูลวดลายโครเมียมต่างๆ ใส่มาให้ แล้วก็เขาจัดไฟแบบ daylight มาให้นะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยขับสวย แล้วน่ามองมากอ่ะ คือไฟสว่างทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวก็ให้มาด้วยใส่มาสวยๆ โครเมียมตกแต่งมา ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากตกแต่งล้อ แม็กเวล TE 37อะไรอย่างนี้ก็กิ้งก้างบอกกันได้ เพราะว่าเราจัดให้ในราคาทุนนะคะ หรือว่าสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคัน อันนี้เราก็ดูแลให้ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเป็นหมื่นสองหมื่นนะ มาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วมาดูภายในสำหรับคันนี้นะคะ สภาพ 90-95% เลย รถสวยๆ ก็เหมือนเดิม ถ้า มิตซูบิชิ มิราจเนี่ยเขาจะใส่ออปชั่นมาให้เยอะมากๆ นี่กุญแจก็เป็นระบบรีโมทแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำซึ่งเบาะผ้าตัวนี้เนี่ยถ้าดูแบบ เจาะลึกลงไปนะคะ เขาจะมี detail เหมือนลายหมากรุก ลายตารางอะไรประมาณนี้เลย ก็สวยๆ นั่นเองนะคะ คุ้มเกินราคาแน่นอนอะได้คันนี้ไปปี 17 แต่ราคา 289,000 บาท โอ้โห คุ้ม อ่ะ ฉีกให้ดูกันเลยนะคะ ตรงเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ก็มีครบเรียงสวยทุกจุดแน่นอนนี่ เช็ดให้ดูเลยแบบ โอ้โห สวยอะด้านหน้าด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ คันนี้พิเศษสุดเลย ฉีกให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังนี่ ฉีกไปได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยใส่เอง <laughs> ก็ให้ลูกค้าได้เห็นนะว่า รถเดิมๆเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าอยากได้รถมือสองสภาพเกรด A เนี่ยให้นึกถึงเราเลยนะคะ ดูรถทั้ง Mitsubishi a t a และก็ Mitsubishi Mirage กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0611758877 ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ จองแค่ 999 บาท รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ หรือว่าถ่ายน้ำมันเครื่อง 20,000 กิโลจัดไปได้เลย เพียงแค่ลูกค้าแคปหน้าจอของน้องเนมานะคะ แคปมาได้เลย เดี๋ยวเรามีส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าเอง ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อยากได้รถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝาก LINE แอดของเราไว้ด้วยนะคะ โดยพิมพ์คำว่า @surat999 แค่นี้คุณจะได้รับรู้ข่าวสารก่อนใครแน่นอนค่ะ ทักทายพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ